สบายดีพี่น้อง มายิบสิ้นเด้อพี่น้องเด้อ นี่ งามบ่ นี่ ลูกสาวข่อยสิยิบให้ เอาสิ้นมายิบ เออ งามอยู่เด้เนาะ อาดอยู่เด้เนาะ
งามอยู่
เออ งามอาด เออ อาดอยู่ได้ งามอยู่ได้
งามงาม
เออ หั่นเด้
นี่ จะยิบมายิบเด้อ ฮ้านข่อยยิบสิ้นงามเด้อ
เออ ฮ้านนั่นนางคำเด้อพี่น้อง ตลาดเซโน ตลาดเช้าเซโน ยิบสิ้นงาม ราคาถูก นุ่งนี่ โอ้ย
50,000
ม่วน 50,000 กีบ บ่ฮอด 100 บาทเด้อพี่น้องเด้อ
100 บาท ยิบมายิบเด้อ ฝากมาแต่ไทยก็ได้ มาโลด แทกมายิบให้
เออ คัก พอดียิบสุดสิ้นนู่นล่ะ
เออ เออ
บ่ได้ตัดบ่ได้หยัง เอาหัวมาเฮ็ดนั่นเลย นั่นเฮ็ดหัวเลย พอดีเลย งามงามงาม ซื้อมาแล้วก็ยิบดูได้แม่มอนนะ หลังจากออกตลาดมาแล้วก็มาแวะเฮือนนางอ้น ออกจากเฮือนนางอ้นแล้วก็มาเฮือนเด้อพี่น้อง
เอา สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เฮ็ดเตียงต่ออีกแล้วนี่ ตอกแล้ว
กำลังตอกเตียง
ช่วงแลงก็พอดี เล้าเป็นเมื่อคืนนี่ แล้วก็หยุดเผา
เออ เฮ็ดทีๆ แบบนี้แหละนี่ คักเลย งาม เตียงตัวนี้งามกว่าตัวนั้นอีก
ว้าย เฮ็ดไปเรื่อย มันก็งามไปเรื่อยแล้วบอกนะ ก็คันแหละ
<laughs>
เฮ็ดไปอีกก็งามกว่าอีกแล้วอีกนะ อันนี้
ตัวนี้งามกว่าตัวนี้
อันนั้นก็ด้วยแหละ คัก บ่ทันได้เฮ็ดจักเทื่อเว้ย
ตัวนี้ละคักงาม
บ่ทันได้ บ่ได้เคยเฮ็ดมาก่อนแล้ว
เออ เฮ็ดทีๆ แบบนี้แหละ พอดีบ่ตะปูนะ พอดีส่ำนี้ละ พอดี ตะปูสามพอดี
แล้วก็สิเฮ็ด แล้วก็สิเฮ็ดอยู่ เฮ็ดเลี้ยงให้แม่อีหงอก
เด้ ยังไหม้อีกตัวหนึ่งนี่ ยังไหม้อีกวะนี่
โอ้ ข่อยเอามา
ว้าว ยังไม่ได้ตัดเลยไม้ยาวตัวนี้
ข่อยเอามา
เออ นี่เด้ ยังไหม้อีกนี่ ยัง 6 เมตรพู้นนี่ เออ ไม้ซื้อนำบักกันนะ หั่นน่ะ บักหนึ่ง บักเตี้ยบ่
โอ้ย โอ้ย
เออ จะมาใช้ตะอ้นแม่นบ่
บ่เลี้ยว
ใช้ตะอ้นว่าให้เจ้าเส้นหนึ่ง
เออ เอาผ้าแหละ เด้นี่
ตะอ้นว่าให้เจ้าเส้นหนึ่ง
เด้สั่นนี่ ตัวใหญ่ตัว
เจ้าเอามาเส้นหนึ่งว่าให้เพิ่นเส้นหนึ่งว่ะ
ตัวยาวตัวใหญ่น่ะมันเอาเมียนเฮ็ดอันนั้นมาเฮือนมัน
เออ
มันใหญ่โพด
ตัวยาวมันสิเปลี่ยนอันนั้นอยู่ มันสิเปลี่ยนเฮือนครัว เปลี่ยนไม้เฮือนครัวนั่นอยู่
แต่ยังตัวสั่นตัวหนึ่งเมื่อไปบ่หน้าไว้สิมา มันเอายังสั่นหนึ่งก็สั่นช่วงเตียงนี่แหละ
คัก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 แล้ว งามตัวนี้
ไปตัวไหนยังสิงามแล้วบัด
ตัวนี้เสมอคักตัวนี้ คัก หนักคือกันบ่ หนักกว่าตัวนี้หรือเบากว่าตัวนั้นบ่
เบากว่าตัวนี้แหละ
ฮะ
ไกลตัวใด
ตัวนี้เบากว่าตัวนั้น
โอ้ หนักกว่าเลย
หนักกว่าบ่ แม่นบ่
ไม้ตัวบะเนี่ยเอามาขายแล้ว ไม้มันเบา ซ้ำกันแล้วตัว
เออ ไม้บักเตี้ยอันเบา ตัวนี้แบกมาหั่นได
<laughs>
บักเตี้ยบักสูง
มันได้ใช้ราคา
คนสูงซื้อเตี้ย
มันไปตัดมาให้ มันเตี้ยตัด มันสิแบกไม่ได้ ใกล้สมาเฮือน
สิแหละ เห็นเฮ็ดแล้วกะ เขาเห็นเฮ็ดแล้วกะ เขาก็อยากได้ละบาดนี้ ตะกี้บ่เห็นเฮ็ด
เออ มันก็
เขามีผู้อยากได้บาดนี้ มาเห็นเฮ็ดแล้วมันก็เป็นตาอยากได้ ได้มาเห็นน่ะ บัดสั่งแล้วมีผู้สั่งแล้วบาดนี้ เฮ็ดไปโลด มีผู้สั่งก็เฮ็ด เอาก็หักค่าถอกค่าทุนออกเท่าใด ได้กำไรเท่าใด หักออกค่าตะปูตะแป้งค่าไม้เท่าใด
หาเก็บเอาเท่านี้นะไม้
ไม้ก็ไปตัดเอาก็ได้ อยู่ในเหล้าน่ะบ่ต้องซื้อมาเฮ็ดนะ
ซื้อโง่ไปมันก็บ่คุ้มดอกว่ะ
บ่ต้องซื้อดอก ซื้อมันบ่คุ้มดอก คันซื้อนะ ตัดไม้กลมเฮ็ดนี่ ไม้กลม
ไปตัด เอาแต่แม่มันซื้อเฮ็ดอันนี้ไม้นี่
ไม้แม่มันหั่น เอาไม้อันนั้นมัน
มันเอา มันก็บ่คุ้มแล้ว
เลยเอาไม้กลมเฮ็ดก็ได้
เอาเฮ็ดมันก็งามอยู่ดอกไม้
ไปตัดเอาไม้กลมอยู่ป่ามาเฮ็ดก็ได้
เอาก็เฮ็ดมันซึ้งเนาะ
ยากอีสัง ไม้กลมๆ ส่ำแขนนะ
ตี
มาเฮ็ดทีๆ มันก็แน่นหนาล่ะ นั่น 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 กัดกันยังฮะ
ปุ๊บไปแล้วไปท้องยิง
ปีโป้ดีเด้อ ฮะ
ดื้อ
เฮ็ดจังได๋ ขึ้นได้หาเทิงเฮือนเลย เออ ขึ้นเทิงเฮือนแล้ว เดินขึ้นไปนอนอยู่เทิงแล้ว
อาบน้ำมันเริ่มมาเฮือนน่ะ
เออ อาบแล้วนี่ จะนอนเขาสะอาดเพิ่น เมื่อวานก็อาบแล้ว บ่อาบให้เฮ็ดได้ หอมห่วยๆ อาบให้นะ
ในหู ดุกดิก
อยากขึ้นไปนอนนำข่อย โธ่ ฮ้องไห้แงกแงกขวัดประตูเมื่อคืนนี่ เอาแล้วว่ะ เจ้าอัดประตูได้ จะไปข้างนอกไป จะบ่อยู่เดี๋ยวจะอัดประตู มันได้ไปไห้ไปขวักประตูห้องนอนข่อยเมื่อคืนนี่ ลงมาไขให้เพิ่นออกก็ลงมาตาราง มาหยอกกันอยู่ตารางพี่บัดนี้ นางดุกดิก โอ้ย เบิ่ง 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 ขึ้นไปเอาขนมมาให้กินก่อนเด้อ
โอ้ เป็น
มา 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 กินขนมบัดนี้
อันนี้ถูกกินหมดแล้ว หมดแล้ว
เอา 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 กิน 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 ดุกดิก อะดุกดิก อะดุกดิก ขนมซื้อมาเมื่อวานนี่แหละนี่เด้ มาไว้ให้ซุเพิ่นกิน ซื้อขนมสองพวง อ้าว กิน มักกินขนม อ้าว
ขนมยังไง
จักขนมหยังแล้ว อันคนลาวเขาไปทำงานอยู่ไทย เขาก็ได้วีซ่ามา
เขามาเฮ็ดขาย
เขาแล้วมาเฮ็ดขาย เออ กิน กิน พู้นไปกินพู้น
เสียทุนเงินเลย
พวงหนึ่ง 15,000
ทำเป็นบุญเนาะ
คันขายอันละพัน ซื้อมาขายก็อันละพันก็ได้กำไร 2,000 พวงหนึ่ง เออ เป็นจั่งใดนางดุกดิก กินมันติดปากติดคอบ่ มันเป็นจั่งใด กินยากบ่
แค้น
แค้นเด้
คนกับข้าว
มันแค้นเนาะ แค้นบ่
น้ำใส่ข้าวเพราะมันหวาน ต้มใส่กันเลิกกับข้าวฮะ
เอา เอา
มันหวานก็กิน
เอากิน เอากิน อยากกิน คนก็กิน หมาก็กิน มันแค้นนะ แม่นอีหลี เป็นตาแค้นนะขนมอันนี้ แค้นกว่ากินขนมไข่อีก
คนกินยังแค่เรากินได้เลย โอ้โห คนสู้กิน
ตัดไม้สังไพรในอันนี้ได้ ในกอได้ เมื่อคืนมาเฮ็ดดิ้ว
สามลำ ตัดสามต้น
จักลำจะตัด
สาม
สามลำ
เหลือไปยังพออยู่ดอกนี่เนาะ
พออยู่ดอก
พออยู่ดอกประมาณ
ก็มาจูด อันนั้นมันก็ไว้จูด เฮ็ดพลอยปัดนี่เด้อ
อันนี้
เฮ็ดมัดเป็นพลอยก็คักอยู่ได้ พลอยปัด
มัดเป็นพลอย
พลอยแข็งหั่นได้
มัดเป็นปัดอันใบอันนี้หล่นลงมา
เออ ปัดหน้าบ้านนี่นะ อะไร คือเฮ็ดเป็นผุ่มมันยาวๆหน่อยนะ
ว้าว มันก็จะหล่น
ฮะ
แต่มันก็หล่นใบ
แม่นบ่ ตัดสอยออก มันเป็นอะไรใหญ่โพด
มันหล่นมันก็เบิด มันก็บางเลย
ใหญ่โพด
มันหล่นเบิด มันก็
เฮ็ดพลอยปัดอันนี้นะ ปัดใบไม้ใบหยังหน้าบ้านหน้าหยังนี่แหละ
เดี๋ยวมันก็หล่น
ปัดออก เฮ็ดพลอยแข็งปัด ตะกี้ในเดิ่นบ้านแม่มอนมีแต่หญ้าคัดเด้ หญ้าคัดอันเขาเฮ็ดไม้พลอยขายหั้นนะ
ไปใช้ได้หญ้าคัด
เดี๋ยวนี้บ่เกิดเลย บ่มีหญ้าคัดเลย ดับหมด เออ อยู่หม่องใดก็บ่มีหญ้าคัด หญ้าเฮ็ดพลอยน่ะบ่มี
พวกหญ้าคัด
แต่เก่าสบาโต
ดับ
เป็นป่าอยู่แถวนี้นะ แต่เก่านะ
ดับหญ้าน่ะก็ดับ
เออ
กินบ่ได้ไปจังเลย
แม่นเลย กิน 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 สมาชิก กินหมดเด้อ เอาให้กินเลยเด้อ กินหมด
เนาะ
ฝนก็สิตกเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งฝนมืด ฟ้ามืด ฝนมาแล้วฝน ฝนตกแล้วฝน เตียงก็ยังบ่แล้ว ตอกบ่แล้ว ได้ครึ่งหนึ่งเตียงก็ได้ นี่ แล้วแล้วก็สิเป็นแบบนี้แหละนี่ งามบ่ งามบ่ เตียงตัวนี้งามเด้ คักเตียงตัวนี้ ฮะ ฝนมาแล้ว ฝนมาแล้ว
ทานตะปูเอาไว้ใช่
ฝนมาแล้วเด้อ เอาเลยเด้อ ปักแสกปักหยังหั่นเบิดเลย
เอาไว้ใช้ถ้วยตะปูนะ
เจ้าแล้วจะพาไปใช้ถ้วยตะปู ตรงนั้นก็ผมมืดฟ้ามืดฝนมาแล้ว ลมมาแล้วพี่น้อง เป็นตาย้านเด้อ ป๊าด ดอกนี่ก็งามงามนะ ป๊าด แมงอีหยังตอม เออ มันมีแมงผู้ตอมมันผู้ ป้า แมงผู้หลายอีหลี บินยั่วๆ อยู่ในกกอันอุไรทองนี่ เออ กลางคืนมามีนกมานอนในนี่ได้ มันนอนนั่น ยามมื้อเช้ามีแต่ขี้เพิ่นแล้วในโต๊ะฮะ เออ แมงอันนี้มักตอมอันนี้เนาะ แมงอันนี้ เออ อยู่ในต้นอันนี้ เบิ่งนะพวก พี่น้องบ่เห็นดอก มันดำๆ มันบินอยู่นะ นะ ฝนมาแล้ว บนนะก็พวก เป็นตาย้านแท้ มืดฟ้ามืดฝน บรรยากาศ โอเคพี่น้อง คลิปนี้ก็ไปก่อนเด้อ บาย โอ้ มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วพู้น ตาย้านขนาดเลย